นะคะ ซึ่งบริษัทไปรษณีย์ไทยนั้นเตรียมนำมาให้บริการในต้นปีหน้า เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้ประชาชน ซึ่งผู้รับไปรษณีย์สามารถรับพัสดุส่งของผ่านตู้อัตโนมัตินี้ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ติดตามรายงานจากคุณพรสุดาสงวนสุขค่ะ
ตู้นำจ่ายไปรษณีย์อัตโนมัติ หรือ Drop Box ที่เห็นอยู่นี้ ถือเป็นเครื่องแรกของประเทศไทย ที่บริษัทไปรษณีย์ไทย เตรียมนำมาใช้บริการ เป็นตู้จำหน่ายไปรษณีย์อัตโนมัติ ที่เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมง เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้รับปลายทาง ที่ไม่สามารถมารับของได้ในเวลาทำการ เทคโนโลยีรูปแบบใหม่นี้ ถือเป็นการคิดค้น โดยความร่วมมือของบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยี พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ที่นำตู้นำจ่ายไปรษณีย์อัตโนมัติต้นแบบ มาใช้เพื่อตอบสนองการใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ในปัจจุบัน ซึ่งเครื่องแรกจะเริ่มเปิดใช้ในต้นปีหน้า เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้ประชาชน
การให้มีตู้นำจ่ายพัสดุไปรษณีย์ตัวนี้นะครับ ก็เกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตของคนในเมืองหลวง ซึ่งเปลี่ยนแปลงไป ปัจจุบันนี้พ่อแม่ไปทำงาน ลูกไปเรียนหนังสือไม่มีใครอยู่บ้าน เมื่อมีสิ่งของส่งทางไปรษณีย์ซึ่งต้องลงนามรับ เช่น EMS นะครับ มาถึงบ้าน เจ้าที่นำจ่ายของเราไปถึงบ้านไม่พบใคร ก็ต้องทิ้งใบแจ้งไว้นะครับ ให้ทราบว่าวันนี้มีของมาถึงท่านนะ และแต่ท่านไม่อยู่บ้าน จึงขอให้ท่านไปรับหน้าที่การไปรษณีย์ที่ใกล้บ้านท่านภายใน 7 วัน ซึ่งท่านไม่สะดวกครับ ท่านจะต้องหาเวลาไปที่ที่การไปรษณีย์ การจราจรก็ติดขัด มีค่าใช้จ่าย
ตู้นำจ่ายอัตโนมัติมีขั้นตอนการใช้งานดังนี้ เพียงลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ แจ้งความประสงค์ขอรับสิ่งของ เมื่อสิ่งของถึงปลายทาง พนักงานจะนำสิ่งของเข้าตู้ และส่ง SMS แจ้งผู้รับพร้อมรหัส เมื่อผู้รับมาถึง สามารถใช้บัตรประชาชน พร้อมกรอกรหัสผ่านหน้าจอ เพียงเท่านี้ก็สามารถเปิดรับสิ่งของได้ทันที ซึ่งสามารถเปิดใช้บริการได้ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง
การนำตู้นำจ่ายตัวนี้มาใช้ก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้ท่านสามารถรับสิ่งของของท่านได้ในเวลาอันรวดเร็วกว่าที่ท่านจะต้องไปติดต่อณที่ทำการไปรษณีย์ ท่านก็จะได้รับพัสดุของท่านไป อันนี้ก็เป็นความสะดวกครับ ท่านสามารถรับได้ 24 ชั่วโมงนะครับ จะเริ่มใช้ในต้นปีหน้าครับ
สำหรับเครื่อง Drop Box จะเริ่มนำมาใช้แห่งแรก ณ ที่ทำการไปรษณีย์สาขาศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ ก่อนขยายบริการไปติดตั้งตามห้างสรรพสินค้า สถานีบริการน้ำมัน สถานีรถไฟฟ้า และถือเป็นอีกพัฒนาการให้บริการเพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับประชาชน